เริ่มต้นนะคะ เราใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอาตัวพริกแห้งนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นพริกแดงของเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้ามันใหญ่นะคะ เราก็หักครึ่งลงไปหน่อยนะคะ ผัดใส่พริกลงไปก่อนนะคะ ผัดให้พอหอมนะคะ ความเผ็ดของพริกเนี่ยมันจะลงมาอยู่ในน้ำมัน มันก็จะมีความเผ็ดจัดจ้านมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราใส่กระเทียมลงไปนะคะ ตัวนี้แหละเวลาเราใส่กระเทียมนะคะ ก็เราจะผัดจนกระเทียมเนี่ยมันมีความหอมนะคะ แต่ไม่ใช่กระเทียมเจียวนะคะ ผัดให้ความหอมของกระเทียมเนี่ยมันอยู่ในน้ำมันนะคะ เราจะได้กลิ่นเลยว่ากลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกนะคะ มันหอมเตะจมูกขึ้นมานะคะ วันนี้เชฟก็แนะนำเป็นตัวเบคอนนะคะ เราผัดเบคอนนะคะ อย่าผัดนานนะคะ ไม่งั้นเบคอนมันจะเหี่ยวหมดนะคะ จากนั้นเราก็เอาตัวพาสต้านะคะ ที่เป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราผัดนะคะ จนกระทั่งเส้นเนี่ยมันมีความสุกเข้ากัน แล้วก็มีกลิ่นของน้ำมันนะคะ ที่เป็นน้ำมันเบคอนน้ำมันพริกกระเทียมเนี่ยเคลือบที่ตัวเส้นแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสนะคะ เช่นกันเชฟแนะนำผงปลาแอนโชวีคือมันเข้ากันมากๆนะคะ ปรุงลงไปเลยนะคะ แล้วก็เราใส่พริกไทยดำนิดนึงนะคะ พอเราปรุงผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวใบโหระพาลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็รีบผัดอย่างรวดเร็วนะคะ พอใบโหระพาเริ่มสลดแล้วนะคะ ปิดไฟนะคะ เดี๋ยวตักใส่จานกันค่ะ จากนั้นเราก็มาแต่งด้วยใบโหระพานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสปาเกตตี้ผัดเบคอนพริกแห้งค่ะทำง่ายๆแบบนี้นี่เองนะคะ